ถ้ามันมาพี่เชอต้องไม่พลาดที่จะไปสมัครชอบพี่เชอนะ
อ๋อ รู้ได้ไงอ่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วใน
ค่ะ
channel meenisery นะคะ คือตอนนั้นเคยทำคลิปเจาะลึกการเรียนพี่เฌอปรางใช่ไหม วันนี้แบบมีแคนแคนมาคือแบบเฮ้ยตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่
สวัสดีค่ะ can nayika นะคะ หรือว่าแคนแคนค่ะ อยู่ปีสี่คณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมอินเตอร์ค่ะ เป็นคนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง โอ้โห ตอนนั้นคือเหมือนเราเพิ่งอยู่ประมาณปีสอง เป็นแบบหัวเลี้ยวหัวต่ออะแล้วคณะเราไม่ได้คนเรียนเยอะ
อืม
หรือเวลาเราไม่สามารถไปขออาจารย์ได้ มีช่วงที่ต้อง drop เรียนด้วย ช่วงซ้อมเนี่ยเขายังไม่เปิดตัว ช่วงนั้นยังมาเรียนหนังสือได้ปกติ เปิดตัวแล้วเราได้เป็นเซมบัสึถ้ามันมีงานเราต้องไปทำงาน ค่อนข้างจะกระทบกับเรื่องเรียน
เข้าใจเพราะว่าเนี่ยเรียน MUIC เหมือนกัน ที่นี่คือตารางมันแน่นมาก อาจารย์เขาก็จะ fix ป่ะว่าขาดเรียนได้ไม่เกินสาม
ใช่ สายเกินสามครั้งก็เท่ากับนับว่าขาดเรียนหนึ่งครั้ง
แล้วคือถ้าเป็นดาราก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไร
ใช่ นอกจากก่อนที่จะเปิดคอร์สเรียนวิชานั้นๆ
อืม
เราไปขออาจารย์เทอมหน้าเนี่ยให้วิชาอาจารย์อยู่ตอนเช้าได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังต้องกำหนดชั่วโมงเรียนให้เท่ากับ
อืม
curriculum
คือสุดท้ายเราก็ต้องเรียนจำนวนเท่ากับเด็กนักเรียนทั่วไป
ใช่ แต่ก่อนเป็นเด็กกิจกรรม จะไปทั้ง
อืม
volunteer ทำ committee ทำทุกอย่างที่แบบไม่ว่าง แต่พอเราเข้าวงอะ
อืม
ช่วงแรกๆเขาห้ามบอกใคร เราหายจากเพื่อน เราหายจากทุกอย่าง เราหายจากการทำงานจนบางครั้งเพื่อนก็นึกว่าแบบขี้เกียจหรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆแล้วคือเราบอกไม่ได้ว่าเราไปไหน
โอ้ แล้วเพื่อนถามเราทำไงอะ
ไม่ว่าง
โอ้
ก็มันมันไม่รู้จะบอกยังไงอะจนกระทั่งเปิดตัวเพื่อนถึงจะแบบอ้าวทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ <laughs> แต่ตอนหลังก็เลยเข้าใจใช่ไหม
เออตอนหลังก็เข้าใจ แต่ก่อนเป็นคนที่เรียนแบบสี่ตัวมาตลอดสี่ตัวคือเหมือนกับปกติของเด็ก MUIC ใช่ไหมสามตัวคือเรียนน้อยห้าตัวคือเรียนเยอะ
อืม อืม
พอติดช่วงแรกๆก็เริ่มเหลือสามไปไปมางั้น drop ไปเลยแล้วกัน <laughs> มันจะมีช่วงที่เราต้องไปต่างประเทศด้วย แล้วมันไปวันเรียนอะไรเงี้ย เราก็โดนอาจารย์แบบหายไปไหนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันทำให้เราไม่เต็มที่กับอะไรสักอย่างทั้งสองฝั่ง
เออ อืม
ก็เลยเอองั้นเลือกสักฝั่งหนึ่งก่อนละกัน
อืม
ตอนนั้นเราอยู่ปีหนึ่งปีสองช่วงเวลานั้นอะจะเป็นช่วงเวลาที่ committee ค่อนข้างหนัก ตอนนั้นเราจะอยู่บูธฝ่ายสื่อถ่ายรูปปีหนึ่งเทอมสามเราก็ต้องไปเป็นเด็กฝึกค่าย เราจะจัดค่ายรับน้องให้กับน้องตำแหน่งก็คือเป็นเหมือนกับพยาบาลรุ่น
จำได้เพราะว่าตอนนั้นอามีนก็เข้ารับน้องเป็นพี่กรุ๊ปเหมือนกันแล้วก็เห็นแคนแคนเหมือนกันต้องจัดการเยอะอะต้องเหนื่อยเพราะว่าแบบทำ committee อะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่
อ๋อ
ชอบพี่เชอนะ
รู้ได้ไงอะ
เพราะว่าเราไปทางเดียวกันน่ะ มันประหยัดค่าน้ำมันแล้ว เราก็พอรู้มาบ้างว่าเขาชอบ เอ เค บี อย่างเงี้ยเขาเป็นรุ่นพี่ committee ด้วย เรารู้จักเขาจากการเป็น
อ๋อ
committee มาก่อน แล้วเราก็เล็งว่าแบบ
อ๋อ
ถ้ามันมาพี่เชอต้องไม่พลาดที่จะไปสมัครเข้าใจไหมเออคือพี่เชอไม่บอกใครเลยนะว่าพี่เชอไปแต่
เฮ้ย
sense เรามันบอกว่าเขาจะไป
อืม เออเออเออ
ก็สุดท้ายว่า เอ้ย เราเจอเขาที่สมัครจริง
เออ
ๆ ด้วยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้กันอยู่สองคนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่สองคน
เฮ้ยน่ารักคือคุยกันได้แค่สองคนเพราะว่าตอนนั้นบอกเพื่อนไม่ได้
เออบอกคนอื่นไม่ได้อาจจะมีแบบ roommate พี่เชอร์ที่รู้เพราะว่าบางครั้งต้องขับรถไปส่งกันอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันวางแผนว่าเอ้ยงั้นเราอย่าเรียนตอนเย็นแล้วเวลานี้ต้องออกจากมอตอนนี้เจอกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะผัดกันบางวันขาไปอย่างเงี้ยพี่เชอร์จะเป็นคนขับขากลับเราจะเป็นคนขับบวกกับตอนนั้นมีคนหนึ่งที่เรียนศิลปากรก็คือตาหวานตาหวานเนี่ยก็จะนั่งรถจากศิลปากรมาเจอกันที่หน้ามอ
อืม อ๋อ
แล้วทุกคนก็จะไปพร้อมกันใช่แล้วก็หารค่าน้ำมันกัน
เป็นเอาการเฮ้ย เฮ้ยน่ารักอะมีแบบว่าแบบนัดจัดตารางเวลากันอะไรอย่างงี้ให้มันลงตัว
ใช่นะ ใช่ มีมีมีเรื่องหนึ่งงานจับมือแบบยุคแรกๆอ่ะมีแฟนคลับคนนึงเขาเดินขึ้นมาแล้วเขาก็แบบจับมือแล้วเขาก็บอกผมกำลังจะมีลูกถามว่าชื่ออะไรดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็ยังตกใจว่าเอ้ยเราคิดไม่ออกหรอกนะอะไรเงี้ย
เออ
สุดท้ายแล้วหมดรอบนั้นไปเขาก็กลับมาอีกเขาค่อยมาจับมือเราเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเขาก็เดินมาบอกว่าเนี่ยเขาตั้งชื่อลูกได้แล้วนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราจำเขาได้อะมันเป็นสิ่งที่อยู่ๆเดินมาภรรยาผมท้อง โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยจนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะแอบส่งรูปของน้องอะมาตั้งแต่อุลตราซาวด์น้องเกิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับการส่งข้อความเข้า
เออก็ได้แต่อ๋อได้
direct message อะมันต้องกด
อืม
ยอมรับ
อืม
เราก็เข้าไปดูโดยที่ไม่ได้กดแบบให้เขาเห็นว่าเราดูจริงๆแล้วเราอะดูตลอดจนน้องเขาคลอดอะตั้งแต่น้องเขายังเป็นวุ้นเฮ้ยเหมือนเรากำลังนั่งดูชีวิตคนคนหนึ่งค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกับเราอะ
อืมอืม อุ้ยจริงๆเป็นแบบเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมากอ่ะ
<laughs> ยุคแรกๆคือจำชื่อได้หมดเลยเราจะเราจะพยายามหาแบบเอกลักษณ์ของแต่ละคนอย่างเงี้ย
อ๋อเพื่อที่จะได้จำเขาได้
เพื่อที่จะจำเขาได้
แล้วเขามีแบบเอ้ยจำได้ไหมจำได้ไหมเออเออเออ
มีมีมี แล้วบางคนเราจำไม่ได้แล้วก็แบบ อ๋ออ๋อ
ปรากฏเขาบอกอ๋อพี่มาครั้งแรก
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็มีแล้วมีเรียกชื่อผิดก็มีอันนี้ไอปะเนี่ยเอาไม่ใช่ผมไม่ได้ชื่อไอ
อ่าเราจะมีชื่อเพลงอยู่ในนี้หยิบคนละแปดใบต้องทำท่าหรือว่าพูดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบ
เนื้อเพลง
ร้องเพลงเออไม่ใช่เนื้อเพลงแล้วก็แบบห้ามมีชื่อเออ
ยากอ่ะ
แต่พูดอย่างอื่นได้อาจจะ
เพลงใหม่เพลงเก่าอะเนี่ย
ไม่รู้ทีมงานเตรียมให้ล้วนๆใครทายให้อีกฝั่งรู้มากที่สุดคนนั้นชนะไง
ถ้าไม่แมสนะเดี๋ยวโดน อ้าวงี้เราก็แกล้งตอบไม่ถูกก็ได้สิ
ปล่อยฉุบใครแพ้เป็นคนทายชุบชุบชุบ
เป็นคนไทยเอาเราใบ
โอเค เอ
อ่ะเราเป็นฝ่ายต้องได้คะแนนก่อนเอาแล้วไม่ได้เสียเวลาตอนมานั่งแกะอยู่เนี่ยยากอ่ะ
อใช่ใช่ ใช่ สองสาม
เนี่ยเนี่ยมานั่งเสียเวลาเปิดเนี่ย
ตื่นเต้น
เป็นเพลงที่แบบ เวลาไปร้านเหล้าเออแล้วกำลังฮิตอยู่ช่วงนี้ทุกคนร้องได้
เออ อยากเฮ้ย
เป็นคนที่ใช้เสียง
ทะ
auto-tune เยอะๆเป็นเพลงเคยดูปิดเทอมใหญ่ไหม
อาทารารัต อ่า
ที่มันมีคนหนึ่งชอบเสียที่มันเป็นเด็กมหาลัยชอบเพื่อนกันเองอ่ะที่มันชอบเพื่อนกันเองที่มันแบบทำดูหนัง
ชอบสีใครสีวะ
Love Actually แล้วก็ไปทำหน้าบ้านอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เอ้ยยากอะเพลงเพลงนี้เป็นอยู่ในงานแต่งบ่อยๆไม่ใช่
เขาอยู่ในใจ
คือมันจะเป็นเหมือนแบบเพลงที่พอขึ้นปุ๊บทุกคนในร้านจะแบบ stop ไว้อะแล้วก็ค่อยแบบตื้อ
รักแรกพบ
ไม่ใช่ ข้ามค่ะ
เป็นคำ
ไอเพลงนี้เป็นเพลงที่ใน เอ็ม วี จะมีโถส้วมแล้วก็มี นักร้องไปนอนอยู่ข้างโถส้วมมีอวกาศมี space นิดนึง
ตายแล้วไม่ได้ดู เอ็มวีแล้ว
แล้วก็แบบ เป็นเป็นคนที่
ฉันจะพาเธอลอยลาลาลอยอะลาลาลอย
โอ้ย โอ้โห อันนี้เป็นเพลงที่แฟนคลับแต่งให้ member คนหนึ่งของ บี เอ็น เค เพราะ member คนนั้นหน้าเหมือนแมวน้ำ
อ๋อ Only You เอ้ยใช่ป่ะชื่อเพลงป่ะออนอุ๋งชื่อเพลงเพลงชื่อเพลงอะไรอะ
ใช่ มัน มันถูกแล้วอ่ะไอ Only You มันชื่อนักร้อง
ออน อะไรอะ
ลองร้องเพลงร้องเพลงขึ้นมา
เดี๋ยวนะ เธอ ทำไมให้ฉันอุ้งอะไรสักอย่างอะ
ข้ามค่ะไม่รู้จักชื่อเพลงตามเพลงอ่ะแต่มันรู้แล้วอ่ะอันนี้ยากข้ามค่ะ
อะไร
เอ้ยมันได้ของอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเกือบจะได้แล้วอะ
กำลังฮิตอยู่ในจุก
อ่า
เหมือนกับว่าเราเป็นรุ่นน้อง
อ่า
แล้วเราจะจีบพี่
อ่า
เราเลยใช้แทนตัวเองว่าแบบ ยากอะ เอาเป็นว่าแบบ หน้าปกเพลงมันตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาผู้หญิงอะ ดังมากในจุกอะ
ดัง
ช่างมันเถอะ
กี่พยางค์อะ
เอามีกี่พยางค์ สอง เอางี้คำแรก เมื่อเราแบบสงสัยเราจะ
ถาม
เออแล้วก็ ยากอ่ะ ช่างมันเถอะ
มันเหลือยี่สิบวิ
เพลงนี้เป็นเพลงแบบที่มีท่าเต้น
เอ้ยรู้ เพลง
เป็นโค้ชของรายการ The Rapper ด้วยอ่ะ
เอามาดิเบอร์มาดิเหรอ
ไม่ใช่ โค้ชรายการ The Rapper มีกี่คน
โคตร สี่ห้าเอ้ยมีแบบโจอี้ปะ
มีใครอีก
มีขันทองขันเงิน
อดีตกามิกาเซ่
เออไอ้ทีเจอยากให้เธอไปคุยใช่
มันคือเพลงแบกไม่ไหวแล้วเนี่ยแบกคนเดียวไม่ไหว
อ้าว แบบคนเดียวไม่ไหว
แล้วก็จริงๆเพลง mass ทุกอันเลยนะแต่ไม่รู้จะเดายังไง
เออ
มันคือมันคืออุ๋งอุ๋ง
เอ้ ย
ค่ะ
นึกไม่ออกจริง
เนี่ยเพลงหยุดเนี่ยเพลงหยุด
หยุดอ๋อ
คือแบบพอพอ
ใช่ไหม
พอเวลาหยุดแบบมันจะมีฉากในในหนังอะที่แบบอยู่ในร้านเหล้าแล้วเพลงมันขึ้นแล้วพอหยุดทุกคนก็จะแบบหยุด
อืมอืม อ่าโอ้โหคือเพลงมันแบบนานมากแล้วไงแบบเออนึกไม่ออก
อะไรอะ ใช่ แต่อันเนี้ยไม่รู้ยังไงเออนอกจากชื่อฉันนะอันนี้ไม่รู้จะอธิบายนี่ก็ถามหน่อยเด็กอ้วนมันดูไม่ดีมันเป็นเด็กพี่ดีไหมอะไร
อ๋อคือเหมือนจะง่าย มีอ๋อไม่รู้ชื่ออันเนี้ยดีแล้วที่ได้ข้ามเพราะไม่รู้ชื่อ
เออ ถามหน่อยเนี่ยความผิดคนเลือกเลย
<laughs> ความผิดทีมงานนะคะ
เราได้อยู่สองคะแนนเองอะ
สองคะแนนเหรอ
ใช่เราได้ชนะละเราเชื่อว่าต่อไปเราจะเดาได้เกือบหมดเลย
เฮ้ย
ขอคะแนนคนเดาแทนได้ไหม
แบบว่าเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่เป็นผู้หญิงร้องอ่ะที่แบบว่า ตัวเล็กๆกันที่เป็นนักร้องเดี่ยวแล้วก็แบบว่า
อะไรวะ
เนี่ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นิ้วก้อย
เวลาก่อนจะ
สัญญา
ก่อนที่เราจะ
ดีกันนะดีใจด้วยนะ
ไม่ไม่เฮ้ยคนร้องคนนี้คนร้องคนนี้
อะไร
เอ้ยรู้นะที่แบบอันเนี้ยเขา
เกี่ยวกันไหม
เออ
แค่นี้เรารู้ได้ไง
อันนี้อันนี้ แมวอะอะไรที่มันมากกว่าแมว
หมา
หนักแบบว่าแบบขู่แบบ
เสือร้องไห้
เออไม่ใช่เสือถูกแล้วแล้วก็แบบเนี่ยอันเนี้ย
เหลือสิ้นลาย
เอ้ ย เนี่ยอันนี้อะไร
แว่นตา
แล้วแบบเวลาเราแบบมองไม่ค่อยเห็นอะ
ตาสั้นสายตายาว
เออ
เพลงยุคไหนอะ
อะไรอะอันนี้อันนี้แบบอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โบกแท็กซี่โบกโบกโบก
โอ้ยแบบเออ เพลงของคนหน้าตาดีๆสวยๆคนสวยเป็นคนรอแล้วก็แบบว่าบอกว่าบอกแฟนคลับว่าแบบอ่าอย่างเงี้ย
กลับมานะ
เพลงเรานี่หว่า
แล้วทำไมเพลงเรากลายเป็นเพลงโบกแท็กซี่อะ
ยังจำคนคนนี้ได้หรือเปล่าอยากขอ แค่ให้เธอ
ว่างๆเราต้องหยิบขึ้นมากิน
แล้ว
มันคืออะไรเราหยิบอะไรขึ้นมา
ขนม
เออมันคืออะไรที่แบบตอนนั่งเรียนเรียนอยู่ง่วงๆเงี้ยหยิบมากิน
หมาฝรั่งลูกกวาด ลูกกวาดท็อฟฟี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกกวาดอะลูกอะไร
ลูกอม
เออ
เพิร์ทธนวดี อะไรวะ
อันนี้ <laughs> เหมือนว่าเราเจอสาวที่เราชอบปุ๊บเราแบบไปขออะไร
เบอร์มาดิ
เอ้ย
เออเบอร์มาดิเออ ดูที่ตอบได้หมดเลยนะคะแนนคุณอยู่ที่ใครวะเนี่ย
อันเนี้ย
นอนน้อยง่วงฝันดี
ไม่ไม่สมมติว่าคนเขาอยู่ดึกเนี้ยเขาแบบคุยกับเราจนดึกเลยเราก็บอกว่าไป
นอนได้แล้ว
เฮ้ ย ไปอะ
เฉย
เพลงสุดท้ายแล้วเวลายังเหลืออยู่เลย เป็นสิ่งที่แคนแคนชอบทำแบบว่าเราไป field trip อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า
แล้ว
แล้ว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 มันคือชื่อเพลงอะ
แล้ว
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
คิดถึงแคนจ๋าค่ะอะไรอย่างนี้ นะคะได้คุยกับพี่เชอร์บ้างหรือเปล่า
คุยครั้งสุดท้ายเรื่องอะไรวะ
<laughs>